เอาเลยสวีดัสสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยเลยนะครับอยู่กับผมนาย Rivth28 เหมือนเช่นเคยเลยนะก็สำหรับวันนี้เนี่ยเรามารีวิวเซิร์ฟเวอร์ Minecraft ที่มีชื่อว่า GreenCraft นะซึ่ง part ที่แล้วเนี่ยผมก็เคยได้ถ่ายไปแล้วรอบหนึ่งนะซึ่งเป็นเซิร์ฟเวอร์ Minecraft ที่ถือว่าเจ๋งนะ Forever Masking เห็นไหมชุดผมยังอยู่เลยนะฮะเห็นไหมสุดยอดเลยนะครับผมโอเคผมตรงนี้ก็จะเป็นอ่ะ เอฟ เอ คิว คืออะไรวะไม่รู้ช่างมันเถอะนะครับใครรู้ก็คอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะจ๊ะโอเคผมเงินหาจากไหนนะฮะดูได้ในกลุ่ม Facebook คนสอนเพียบนะฮะเพียบเลยนะนะครับผมกลุ่ม Facebook กลุ่มอะไรดูได้ในทอล์กทอห้อง สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด แปด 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 เอ้ย สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด แปด แปด ศูนย์ ศูนย์นะซึ่งอ่าคราวที่แล้วเนี่ยผมได้ชมห้อง Garena เข้าไปว่าเลขสวยนะครับซึ่งกูว่าไปพูดผิดอีกคลิปหายนะครับเล่นใหม่หาของดีๆอย่างไรดูได้ใน Facebook นะครับเอาง่ายๆนะครับมึงไปดูใน Facebook ให้หมดเลยทุกอย่างนะครับผมผู้ชนะ พี วี พี สองพันสิบหก ซึ่งมันยังไม่มีเลยอะ ทำไมมันไม่มี Oh no ห้ามทุบทุบแล้วมันไอ้นี่ขึ้นด้วยเหรอ อ้าวไม่เกี่ยวนี่มันเป็นเหมือน skill อะไรประมาณนี้นะครับผมโอเคฮะตรงนี้อะไรวะ ปิดข้อความ เอ็น ซี พี เอ็น ซี พี หรือ เอ็น พี ซี ช่างมันเถอะนะครับโอเคครับผมท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจากนั้นเราจะไปทางนี้ครับด้านด้านขวามือหรือก่อนนะบ้านแลกเงินบ้านจัดอันดับนะฮะโอเคครับผมเราเข้าไปเลยนะครับ มีใครบ้างวะเนี่ยมีแท็กซี่หกเคเบิลนะฮะแล้วก็อะไรต่างๆมากมายนะครับเออลืมบอกไปนะครับเซิร์ฟเวอร์นี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ Minecraft แนวอ่ะเซิร์ฟเวอร์บวก เอ็ม เอ็ม โอ แบบเต็มตัวเลยนะครับ Exchange ห้าพัน ticket Convert to Money ก็คือแบบเป็นบัตรแลกเงินนั่นเองนะฮะ อ่าใช้ได้ใช้ได้ อันนี้เป็น Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดแปด นะครับผมรู้สึกว่าเขาอัปเดตทั้งเมืองจงเมืองจีนอะไรเขาบอกผมมานะเท่าที่รู้คร่าวๆนะครับก็จะมีเมืองจงเมืองจีนเข้ามาด้วยนะฮะ อ่านี่อะไรวะเนี่ย warp zone นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูไอ้ farmer หน้าโง่ตรงนี้ก่อนว่าไง เอ็น พี ซี โอเดียครับนี่ quest อะไรวะเนี่ย Herbalism Ticket นะครับซึ่งอันนี้รู้สึกว่าแอดมินเขาบอกว่าจะได้ได้ได้จากการทำฟาร์มแบบนี้นะครับแบบว่าขุดไปเรื่อยๆมันจะมี drop drop เองนะฮะมันจะ drop มาเลยนะนะครับผมแล้วก็จะมี เอ็น พี ซี ตรงนี้ทำอะไรวะ นี่เป็นคนหรือใคร master วะเดเพื่อนเอาเป็น quest นะครับผมซึ่งเราไม่จอยอ่ะทำไมผมไม่จอยมีอะไรปะล่ะเออเราไม่จอยนะฮะผมไม่จอยเลยนะครับอันนี้ได้วะ warp กิจกรรม ดี เอ็น ประตูหนึ่งด่านกำจัดผีน้ำแข็งนะฮะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องมีใบแล้วด้วยวะ ร้านค้าแลกเปลี่ยนประตูประตูหนึ่งนะครับซึ่งกูไม่มี Darkness Chest นะครับแล้วก็ Emerald Darkness Ender Axe ซึ่งท่านผู้ชมครับผมไม่มีของอะไรเลยวะนะครับ part นี้เนี่ยผมไม่ได้มาให้ดูอะไรมากมายนะครับผมผมแค่มาแนะนำเท่านั้นเองไม่ได้มาเล่นอะไรให้ดูเนี่ยเขตอนุรักษ์ชายฝั่งทะเลเนี่ยมีเต่าและสัตว์จำนวนมากบริเวณนี้นะครับจำนวนมากตอนนี้มีอยู่ตัวเดียว turtle นี่คือเต่านะก็ให้จินตนาการเอาว่าเป็นเต่าแล้วกันนะจ๊ะนะโอเคครับโดดลงมาก็จะโอ้โหเดี๋ยวถอดชุดก่อน oh my god โอ้ยใส่นี่ไปแล้วมันปิดตาจริงๆนะฮะก็อ่ามันมันแข็งไปว่ะชิบหายกูขึ้นไม่ได้ออกขึ้นทางนี้ได้นะครับผมเนี่ยเนี่ยนี่ก็คือทางขึ้นนั่นเองเนี่ยสามารถลงมาจับตรงจับเต่ากันได้ ซึ่งถ้าเกิด part ที่แล้วเนี่ยใครดูผมนะผมก็จะเอานี่ไปบวกของมานะเอาไปตีบวกมานั่นแหละนะครับก็สามารถตีบวกกันได้นะ เฮ้ยตีเต่าแป๊บเดียวก็ตายแล้วปะวะหรือเปล่า โอ้โหเต่ารู้สึกมันจะตายยากเป็นพิเศษนะครับผมนะฮะก็อ่าผมช่างมันแล้วกันเนาะเนี่ยครับเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นอะไร Master Alchemy อ่ะ อาราเชมี่อะไรวะใช่ไหม อาเชอร์ไมอาเชอมี่แหละไม่รู้แหละนะครับถ้าเกิดผมผ่านอ่านผิดก็ขอไปด้วยนะเพราะว่าความโง่ผมเนี่ยมันมากมายจริงๆนะจ๊ะโอเคผมอันนี้อะไรวะเนี่ยห้องอะไรวะเนี่ย ห้องอะไรไม่รู้ห้องสีฟ้าเลยนะครับใช้ได้สวยอยู่นะห้องสีฟ้ากระจกสีฟ้าแต่ว่าข้างนอกนี่เป็นสีแดงล้วนๆเลยเนี่ยเหมือนห้องฆาตกรโรคจิตอะไรประมาณนี้นะฮะ อืม ซึ่งมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราสักเท่าไหร่นะครับโอเคผมเราจะเดินดูรอบๆ spawn ก่อนแล้วกันนะฮะก่อนที่จะไปเดินดูนู่นดูนี่ต่อไปแล้วก็เราจะไปทางนี้ก่อนแล้วกันอีกครับ warp zone ขึ้นไปบนบอลลูนนะฮะบอลลูนอยู่ด้านบนนะครับซึ่งอ่ะเราจะร้อนแรงทีหนึ่งครับร้อนแรงก่อนนะฮะ ร้อนแรงอุ้ยร้อนแรงอู้อู้หายร้อนแรงแล้วล่ะทำไมร้อนแรงแค่นี้โหรู้สึกว่าผมเป็นคน hot เมื่อเกินนะฮะอันนี้เป็น fish bundle fish bundle ocean fishing bundles bundles อ่าเลขหนึ่ง ทำไมพิมพ์เลขหนึ่งไม่ได้วะไอ้บ้าเอ้ย ให้ทำไมผมพิมพ์เลขหนึ่งไม่ได้วะเอาได้แล้วนะฮะต้องผ่าน quest อะไรโอ้โหอะไรมากมายวะ คือต้องทำ quest ก่อนเว้ยท่านผู้ชมครับมันต้องผ่าน quest ก่อนนะซึ่งเรายังไม่ได้ทำไปเลยนะฮะ Blacksmith Bundles ต้องผ่านอ่า spe Special อ๋อ Specialty Fish Bundle นะซึ่งกูไม่อ่านมากมายแล้วกูโง่ครับเดี๋ยวโดนด่าโง่อีกไม่เอาไม่เอาไม่ดีเนี่ยอันนี้ Forever Crying กูจะร้องไห้อ่านหนังสือไม่ออกอะนะครับใครที่แบบอยากอ่านออกก็ต้องตั้งใจเรียนนะเดี๋ยวผมก็จะพยายามตั้งใจเรียนอะไรมากมายแล้วนะฮะซื้อหวยหนึ่งใบคลิกขวานะซึ่งเอ่อ คุณมีเงินเท่าไหร่วะเนี่ย รู้สึกว่าจาก part ที่แล้วเราไม่ได้มีเงินแค่โอ้โหสองแสนด้วยล่ะใช้ได้ใช้ได้ซื้อสองใบเลยนะครับ เช็คผู้ชนะหวยครั้งที่แล้วนะฮะโหได้เป็นแสน จี พี เหรอโอ้เป็นล้านก็มีเว้ยท่านผู้ชมครับนะขายเนื้อเต่า สามหมื่น จี พี นะเนื้อเต่าก็คือไอ้ turtle บ้าเมื่อกี้แหละนะครับ turtle นะครับอะไรประมาณนี้แท็กซี่สวัสดีครับแท็กซี่นะฮะผมก็อาจสามารถเรียกใช้บริการได้ทุยคนละแท็กซี่แล้วนะนี่เป็นชื่อคนเนี่ยครับ bundles นะครับซึ่งเราก็ทำไม่ได้อยู่แล้วนะ Adventure Bundles ก่อนนะครับ โอเคนะผมซึ่งช่วงนี้เนี่ยคืองานผมเยอะมากเว้ยนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็เปิดเรียนด้วยนะครับ ซึ่งผมก็ทำงานกันไม่ทันเลยทีเดียวนะฮะแต่ว่ามีน้องจุยจุ้ยทำให้ผมนะก็คือแฟนของผมนั่นเองนะใช้ได้ปะล่ะใช้ได้น่ารักจริงๆเชียวนะรักมากๆเลยนะโอ้งอนะแล้วก็มีอ่าไอหุ่นบ้าขึ้นไปทำอะไรข้างบนวะเนี่ย ถือว่าเป็นคนแล้วกันเนาะยืนมองอะไรจะมวยไหมล่ะเฮ้ยไม่ได้เรื่องเลยเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นแบบเป็นคงเป็นคนยืนอยู่ซึ่งมันไม่รู้จะยืนทำไมไม่รู้นะฮะก็เป็นหุ่นนะฮะหุ่นนะครับ อ่านี่คืออะไรวะเนี่ยไม่มีอะไรเลยล่ะ อืมนะฮะ โอเคผมลงลงมาด้านล่างนี่ก็จะเป็นอ่าซ่อมของถือ item ที่จะซ่อมแล้วคลิกขวาชิ้นละ สี่หมื่นห้าพัน จี พี ถ้าเกิดใครจะซ่อมอะไรผมแนะนำให้ซ่อมที่แบบมันใกล้พังจริงๆนะเว้ยแล้วก็แบบของที่มันแบบอ่ามีราคาแพงจริงๆถ้าไม่คุ้มหมู่บ้านบิกกี้แรนนะครับนี่ bundle ต่างๆให้ปลดล็อกทำภารกิจมากมายบ้านซ่อมของขายเนื้อเต่าซื้อหวยนะฮะ ก็คือผมไม่ได้รู้เรื่องอะไรสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้มากมายนะครับก็เข้ามาเรียนรู้กันเองนะแล้วก็เข้าไปในกลุ่ม Facebook ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะให้รายละเอียดไว้ด้านล่างเลยนะครับการทำ bundle ต้องทำเรียงหนึ่งถึงห้า หนึ่ง Pantry Bundle ซึ่งเราจะหาจากไหนวะ อ๋อ อยู่นี่นะฮะ Animal Bundle ซึ่งเขาให้ทำอะไรวะ ภารกิจ Bundle นี่ไม่ยากนะฮะ ไปหาขนแกะสีขาวให้หน่อยสิ สัก ยี่สิบ ชิ้น ซึ่งเดี๋ยวเราค่อยไปหาแล้วกันนะฮะ อ่า นะครับ ก็เป็น quest ง่ายๆเนาะนะครับผม แต่ว่าคือเราจะหาไอเนื้อแกะจากไหนวะ เอ้ยขนแกะจากไหนนะครับ นั่นคือประเด็นนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ย ถ้าเกิดคุณมีตังค์อยู่แล้วผมแนะนำให้คุณเอ่ออะไรวะ ซื้อเหล็กซื้อเอ้ยซื้อลงซื้อเหล็กมานะครับ แล้วก็นำไปตัดขนกงขนแกะได้นะครับ แล้วก็อ่ะนำมาให้ไอ้เจ้าหนี้ได้นะครับ เจ้าหนี้นี่คือไม่ใช่มึงไปยืมเงินเข้ามานะครับคนละเจ้าหนี้เนี่ย Bedrock Shop ครับผม ซึ่ง bedrock เนี่ยสามารถเอาไปตีบวกได้นะฮะ ขึ้นมาด้านบนทำมีอะไรวะ ก็ไม่มีอะไรมีแต่เตียงนอนโง่ๆซึ่งกูนอนไม่ได้เว้ยนะครับก็จะมีคนมาแอบอยู่นี้แอบทำไมเพื่อนหมดเดีย เฮ้ยไม่ได้เรื่องเลยนะครับอุ้ยแหลกแหลกแหลกทำไมกูแหลกวันนี้คอมกากโทษทีครับผมนะฮะโอเคผมซึ่งเป็นเซิร์ฟเวอร์ เอ็ม เอ็ม โอ ที่ผมชอบนะ แต่ว่าคือผมเล่นไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรมากมายนะครับ มันค่อนข้างจะยุ่งยากผมต้องเข้ากลุ่ม Facebook นะถึงจะดูรู้เรื่องนะฮะ buy block ราศีมังกรนะซึ่งมาที่แล้วถ้าเกิดใครดูผมเนี่ย ผมเคยมาล้วงไหล้วงเปิดบงเปิดบล็อกไอ้พวกนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ไอ้อะไรวะกล่องสุ่มหน้ากากอะเย็ดเก้โคตรเท่เลยนะฮะอันนี้อะไรวะเนี่ยร้านค้าแลกเปลี่ยนราศีมังกรเนี่ยซึ่งสามารถนำบัตรเนี่ยมาแลกได้นะฮะ อะไรวะ Capricorn Capricorn Chest Plate อะไรต่างๆมากมายตรงนี้นะฮะ ร้านค้าแลกเปลี่ยนราศีกุมนะฮะกลุ่มกุมภาพันธ์ทุยนั่นมันเดือนกุมภาพันธ์บ้าเอ้ยก็จะมีอ่ะ N เอ็น พี ซี ไม่ใช่ เอ็น พี ซี มันเป็นแบบ ตัวอะไรสักอย่างเลยเนาะเป็นแบบ เขาเรียกว่า N เอ็น พี ซี ป่าวะไม่รู้เลยที่เขาวางไว้นี่รู้สึกว่าจะวางแบบไว้ตกตรงตกแต่งอะไรประมาณนี้นะฮะเพราะว่ามันจะเอามาทำอะไรก็ไม่ได้เลยเนาะนะครับก็ทำเหมือนเป็นคนแหละแต่ว่าเขาไม่ได้วาง เอ็น พี ซี ไว้นะฮะ อ่าช่างมันเถอะนะครับมันอยู่ที่จินตนาการของเรานะครับ แต่อันนี้ใครเขามาวางอะไรไว้ตรงนี้ไม่เนี่ยไอ้บ้าเอ้ยนะครับผมท่านผู้ชมครับเดี๋ยว part นี้เนี่ยเราจะมาทำ quest ให้ดูด้วยแล้วกันเนาะทำ quest ขนแกะง่ายดีไม่ใช่หรอกนะครับซึ่งห้องข้างในเนี่ยเราจะเข้าไปยังไงวะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะอันนี้ด้านล่างจะเป็นเหมืองเหรอ อืมเหมืองเหรอจ๊ะ อันนี้ Join Mining Community Community นะครับยินดีต้อนรับสู่ Mining Community สนใจเป็นส่วนหนึ่งไหมล่ะใช่ก็สนใจครับผม หากสนใจก็มาพูดคุยมาพูดคุยกันสิเรียบร้อยแล้ว Blaze Stone พันอันโอ้โหบ้าเอ้ยจะขุดพันอันขุดขุดยังไงพันอันวะ ไม่เงยจะขุดพันอันนะครับผม โอเคนะเข้ามาเลยครับสุดสวยเนี่ยอันนี้อะไรจิโร่เจ็ดพัน land นะครับ มี protect หรืออะไรวะเนี่ย dungeon เอาคือ warp ไปเหรอ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะฮะอืมนะฮะแต่ว่าเราไม่มี pickaxe แล้วก็ไม่ไปนะครับ Grinding เพชรนะครับ ซึ่งต้องใช้อะไรบ้างวะไม่รู้นะฮะน้องซุยมิเนี่ยครับน้องซุยครับมานี่ครับน้องซุยครับ เหนื่อยปะเหนื่อยปะเนี่ยโอเคผมมานี่ก่อนมานี่ก่อนโอเคนะครับก็น้องซุยเขาเหนื่อยมากๆเลยผมก็ให้เขาพักก่อนนะฮะฮัลโหลซุยฮัลโหลดิฮัลโหลดิ
ฮัลโหล
ฮัลโหลดังๆดิใกล้ๆมาด้วย <laughs> โอเคนะวันนี้ร้านค้าแลกเปลี่ยนประตูเราก็ดูไปแล้วเรียบร้อยนะฮะ อ่าเราจะไปดู warp ใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวเราจะไป warp กันนะครับ อืมซึ่งเมืองจีนผมไม่รู้นะว่าไปทางไหนนะครับแต่ว่าน่าจะไปที่ warp แล้วนะฮะซึ่งการ warp เนี่ยเราก็ต้องมองหาบอลลูนโอ้โหเด่นเด่นเป็นสง่าราศีเลยนะฮะโอเคผมเราจะเข้าไปนะครับแล้วก็มีคนวิ่งอยู่ด้วยนะครับไอ้คนปีนเนี่ยมาวงมาวิ่งอะไรล่ะ เออเห็นคนปีนอย่างนี้ถ้าเกิดมันเป็นลาน พี วี พี นี่ผมเอาธนูสอยแม่งลงมาเลยเนี่ยฮะ ผลักได้ไหมเนี่ย อ่าแล้วเนี่ย warp zone right click นะฮะซึ่งมีไปไหน Survivor หนึ่งหาของทั่วไปนะเดี๋ยวเราจะทำ quest ด้วยนะฮะ Survivor สาม Nether หนึ่ง Nether สองนะครับ พี วี พี Lobby สนามประลองฝีมือนะฮะ Market Weapon นะครับซึ่งเรายังไม่ไปนะ เมืองที่ถูกสร้างโดยกลุ่มผู้เล่นนะครับ Green Crafter เมืองที่ถูกสร้างมาโดยกลุ่มผู้เล่นนะฮะ Buy Home Zone นะครับ Buy Home Zone Lonic House บ้านสำหรับการตีบวกไอเทมนะฮะ เอ็ม วี พี Run เหรอเราเราหรือเปล่าน่าจะใช่แหละมั้งนะฮะอ่านมาแล้วซื้อมาอ่านดิ L O U N G อ่านว่าอะไรเราปะ
อืม
ใช่ไหม
น่าจะ
น่าไม่รู้เหมือนกัน โง่ทั้งคู่เลยนี่ฮะแต่ผมฉลาดตบใครน้องนะจะไป Survivor หนึ่งนะเพื่อหาคงหาของโอ้โห Survivor นี่หรูมากเลยนะครับ รู้สึกว่าจะหรูเป็นพิเศษด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะไปหาคงหาของกันนะครับผมท่านผู้ชมครับนะฮะซึ่งเมืองจีนไม่รู้อยู่ไหนเลยนะฮะ เดี๋ยวผมขอไปหาขนแกะก่อนนะไม่รู้ว่าจะมีสัตว์หลงเหลืออยู่หรือเปล่าเพราะว่ามือแม่งเละสัสๆเลยเนี่ยฮะ
ทำไมเป็นรูๆอ่ะ
อืม ก็มันมีรูอ่ะมันดีที่มีรูนะจ๊ะนะครับ ขนแกะมันไม่มีแกะเลยเนี่ยภารกิจ part นี้ของเราก็คือมาทำ quest แรกครับผมเพราะว่าเราจะหาแกะกันนะฮะเจอหมูด้วยหมูน้อยวันนี้ เฮ้ยโอ้โห
นี่ไงแดงๆนี่ไง
เนื้อหมูมากมายนั่นวัวตัวเองไอ้เตี้ย นี่โอ้โหยาไอ้ยาฆ่าวัวแล้วได้เนื้อเยอะเลยนะฮะผมแนะนำนะครับถ้าเกิดคุณมีแบบ
นี่ไงหมู
อ่ามีอะไรวะมีจงมีจานอะไรสามารถนำมาใส่ไอ้วัวเมื่อกี้ได้ไอ้วัวเมื่อกี้ผมไม่น่าฆ่ามันเลยว่ะท่านผู้ชมครับนะฮะเดี๋ยวตบซุยเลยนะครับนะอุ้ยยังหยิกหยิกไข่ นี่สุดหล่อเลยเนี่ยเฮ้ยมีบันเน่ฉันจะตีบันเน่ซอมบี้ก่อนแล้วกันนี่เนี่ยอุ้ยได้ emerald ด้วยเฮ้ย emerald นี่หางอย่างนี้เลยเหรอ ใช้ได้ผมได้หนึ่ง จี พี นะครับนี่นะ เฮ้ยใช้ได้ผมไม่รู้ว่าเนื้อพวกนี้สามารถนำไปขายได้หรือเปล่านะครับแต่ว่าอาจจะขายได้นะนะฮะไม่แน่นะไม่แน่
ทำไมมันตายไวจัง
เพราะเขาเก่งไงเขาหล่อด้วยนะฮะ ตีไก่ไปเลยนะฮะได้หัวไก่ด้วย <laughs> ดูหัวไก่เสียสุดยอดนะครับเท่เลยเนี่ยนั่งดีๆมามานี่นี่นี่ อ่ะให้นั่งตักไงจ๊ะโอ้เขินเลยซื้อนั่งตักเนี่ย <laughs> นะครับผมก็สามารถมาสร้างบงสร้างบ้านกันได้นะครับแต่ว่าผมแนะนำให้ซื้อบ้าน home zone ไปด้วยนะจ๊ะนะครับผมโอเคทำไม part นี้ก็พูดนะจ๊ะบ่อยจังวะถ้าคนเขาคิดว่ากูเป็นเกย์อีกเนี่ยออกจะรอเราเอาการอยู่เหมือนกันนะฮะ ซึ่งบ้านนี้มันขุดได้ปะวะ ขุดได้ด้วยเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เกรียนนะเขาบอกว่าเกรียนวางไว้เหมือนเดิมเดี๋ยวกูโดนด่านะฮะโอเคผมผมจะไม่ใส่หัวหัวไก่นะผมจะใส่หัวร้องไห้นะฮะ ซึ่งบ้านนี้เอ้ยมันทุบได้จริงดิ เฮ้ยมันทุบได้ด้วยครับผมแต่ว่า อ่าก็ระวังโดนเกรียนกันด้วยแล้วกันนะฮะ ชิบหายแล้วไงมันทุบได้อย่างนี้ไม่รู้ว่าคนจะมีมาเกรียนหรือเปล่านะครับก็ถ้าเกิดใครเกรียนนี่ก็คืออ่าคุณมึงนี่ก็ถือว่าแย่เป็นพิเศษนะครับก็ระวังกันด้วยนะเด็กเกียร์มันเยอะครับผมนะฮะโอเคครับผมท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเดินหาแกะใช่ไหมซึ่งไอ้พวกนี้มันก็ไม่มีแกะเลยว่ะ หาแกะไม่เจอซึ่งแกะเป็นเป็นที่อะไรที่หายากๆอ่ะหายากมากๆไม่ใช่หายากๆดีนะครับก็ นะแล้วก็เรามีภารกิจทุยเป็นคนละแกะอะไรไอ้เต้จะตบเลยเนี่ย นี่นี่แฟนกูเล่นมุกอะไรของเขาวะเนี่ย เฮ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ my god นะครับซึ่งไม่รู้ว่าผมจะเจอหรือเปล่านะฮะ อ่าไอไอที่ผมพูดถึงเนี่ยไอแกะเนี่ยนะครับ แล้วเราก็ไม่มี iron ซะด้วยสินะครับถ้าไม่มีก็ช่างมัน quest ก็ถือว่าเป็นการล้มเลิกเอ้ยเจอขนแกะอันนี้ ใช้ได้ใครมาวางไว้วะเนี่ย ไม่รู้แหละนะฮะโอเคครับผม ถ้าเกิดตรงนี้มีขนแกะก็น่าจะมีแกะอยู่แถวนี้รู้สึกว่าเอ้ยมีอีกแล้วว่ะ เอาเรื่องว่ะเฮ้ยเย้ยเย้ยเย้ย
รู้ได้ไงว่าเป็นขนแกะ
ก็รู้สิขนแกะสีเนี่ย วูไงตัวเองนี่เห็นไหม
ไม่มันเป็นก้อน
W O O L เนี่ยวู วูแปลว่าขนแกะนะจ๊ะ เอ้ยเจอแล้วแกะน้อยโอเดีย ซึ่งจริงๆเราต้องหาอะไรก่อนนะแต่เราไม่มีแล้วฆ่าแม่งเลย
ๆฆ่าทำไม
เฮ้ยนี่ไงคาตาฆ่ามันมีอะไรบ้างมวยเปล่าเฮ้ยอะไรวะ มันคืออะไร มันคือต้นอะไรวะ
ต้นไม้
sweet potato ต้น potato เหรอ เฮ้ยเท่เลยนี่ฮะ ใส่ไม่ได้วะ มันคือต้น potato วะท่านผู้ชมครับเฮ้ยเท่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 อยู่นะฮะ
มันฝรั่ง
โอเคผม ใช่ไงมันฝรั่ง เห็นมันมะเขือเทศได้ไงล่ะเฮ้ยเอ้ยอย่าอีกอ่ะเฮ้ยดีมากซะอีกรู้เลยโอ้ what the fuck สุยสั่ง fuck you เนี่ยเอ้ยมันมีต้นอะไรด้วยวะ ไม่รู้นะฮะเอ้ยเจอขนแกะอีกแล้วนะเจอแกะอีกแล้วไม่ใช่อะไรหรอกเนี่ย อืมตอนนี้ได้แกะวะ มีทั้งหมดหกอันแล้วนะหกสกปีนั่นเองนะฮะนี่แล้วก็เอาแกะมานี่ได้สี่อันแล้วนะฮะ รวมทั้งหมดก็เป็นเจ็ดอันนะครับภารกิจของเราต้องเริ่มต้นขึ้นแล้วแหละนะฮะภารกิจขนแกะนะครับตามล่าหาขนแกะโอ้โหเป็นภารกิจที่น่ารักสัสๆเลยนะฮะ ตามล่าหาขนแกะขนแกะอยู่ไหนนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าเกิดเราแบบฆ่าซอมบงซอมบี้หรืออะไรอย่างงี้ก็สามารถได้เหมือนกันนะฮะ เพราะว่าเอ้ยไม่ใช่ฆ่าซอมบงซอมบี้ดิฆ่าแบบพวกอะไรวะ พวก spider ครับพวกแมงมุมอะเพราะถ้าเกิดเราฆ่าแมงมุมใช่ไหมเราจะได้ใยแมงมุมมาก็สามารถนำมา craft เป็นอ่า ขนแกะได้นะจ๊ะโอเคนะจ๊ะอีกแล้วเหรอ กูนี่ติดคำว่านะจ๊ะอะไรมากมายเลยนะเว้ยเดี๋ยวผมขอตัด part ก่อนแล้วกันเพราะว่า ไอ้เดี๋ยวมันเห็นอะไรบางอย่าง ผมขอตัด part ก่อนแล้วกันเพราะว่าผมจะไปหาขนแกะด้วยนะครับแป๊บหนึ่งแล้วกันนะเจอกันครับเอาเลยครับท่านผู้ชมครับเราเจอเหยื่อแล้วเดี๋ยวลงไปเลย ฆ่ามัน <laughs> โคตรเท่เลยท่านี้ได้มาสามมันเองเหรอ เฮ้ยต้องการอีกหนึ่งอันนี่ฮะเอ้ยไม่ใช่บอกว่ามันใช้สี่อันหรือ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 กี่อันไม่รู้ผมไม่แน่ใจนะแต่ผมลองดูก่อนแล้วกันนะฮะ ซึ่งแมงมุมเนี่ยตอนเช้าก็เกิดบ้างนะครับแล้วก็มันจะดีอย่างหนึ่งไว้ท่านผู้ชมครับถ้าเกิดเราเจอแมงมุมนะฮะมันก็จะทำอะไรเราไม่ได้เว้ยนะครับมันก็จะไม่โจมตีเรานะแต่ว่าตอนกลางคืนเนี่ยมันจะโจมตีเรานะครับเมื่อกี้ผมเหมือนเห็นผมผมเห็นอะไรขาวๆออกผมรู้สึกว่าจะเจออันนี้นะฮะ เฮ้ยทำไมไม่เจอแกะเลยอ่ะเจอน้อยมากๆนะซึ่งแกะเป็นที่อะไรที่ตามหายากๆนะฮะยากสัสๆนะครับ อืมโอ้ยโดนบีคอช่วยด้วยเออหายใจไม่ออกเออเออตายเนี่ยซึ่งอ่าไอ sweet potato ก็มันวางไม่ได้วะทำไงดีวะเนี่ย ทำไมถึงวางไม่ได้โอเคผมไปหาแก้ต่อแล้วกันนะครับเมื่อกี้ไม่เจอเลยนะฮะโอเคครับเอาเลยเจออีกแล้วครับเจออีกแล้วไง skeleton สวัสดีมึงหลบแดดอยู่ใต้นี้หรอเฮ้ยได้ bone meal drop ด้วยว่ะก็มีหัวไก่อีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะ โอเคใช้ได้เผื่อหัวไก่เอาไปทำอะไรได้นะครับเออเซิร์ฟเวอร์นี้เจ๋งดีนะมันมีอะไรแปลกๆเยอะแยะมากมายนะครับผมนะซึ่งผมบางอย่างผมก็ไม่รู้นะครับซึ่งอ่า จริงๆผมต้องผมต้องทำที่ขุดกันนะเพราะว่าไว้คงไว้ขุดของอะไรอย่างงี้นะครับ โอ้ทางลงไอ้ห่านึกว่าจะเป็นเหมืองใหญ่ๆอะไรอย่างงี้แม่งทางเข้ารูหนูเข้าไปยังรูหนูอีกนี่ฮะ ขำขำนี้ แกะนี่
ไง
อะไร มันไม้ซึ่งไม่ใช่แกะ <laughs> โอ้ยอย่าอย่าอย่าดึงคนชักแล้วไม่เอา แล้วใส่ใบไม้สิบหกอันแล้วเหรอเราเจอฐานไปแต่เราไม่เอานะครับ เราไม่เอาถ่านเราเป็นคนไม่เอาถ่านเนี่ย รู้สึกเหมือนจะเห็นวัวไกลๆนะครับซึ่งแกะมึงก็ drop เจอหมูก็เอาหมูไปกินก่อนแล้วกันนะครับซึ่งหมูมันเหมือน drop เยอะนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายเฮ้ยแบบ bug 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 มืดเลยนะครับโอเคผมทางไหนที่เราขึ้นไม่ได้ก็สามารถขุดได้นะฮะ เซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์นี่ก็อ้าวเจอแกะเลยครับถ้าเกิดผมมีเหล็กนี่โอเคเลยนะถ้ามีเหล็กนี่จะได้ง่ายกว่านี้นะครับไม่ใช่ได้ทีละตัวอย่างเงี้ย อืมเจอวงเจอวัวก็เท่านั้นนะเอาไปทำอะไรไม่ได้นะฮะเอ้ย เผื่อมันจะมี quest ให้เราหาวงหาเนื้อวัวว่ะเราก็ฆ่ามันไปก่อนแล้วกันนะฮะ ซึ่งตอนนี้ก็มีอ่าไอ้นี่ก็สิบเอ็ดอันเอง ทำไมมันน้อยจังแวะ น้อยจริงเชียวนะครับซึ่งมันได้ทีละอันนะฮะ ก็ไม่สนใจอะไรเนาะก็ทำไปเรื่อยๆแหละนะครับโอเคผมผมขอเดินทางตามหาแกะแกะน้อยเจ้าปัญญาอ้าว creeper หลบอยู่ใต้นี้แหละ creeper creeper แหละโอเคผมขอตัดก่อนนะแจ๊ะแจ๊ะอีกแล้วโอ้โห creeper ไม่แจ๊ะแล้วอย่างงี้ แจ๊ะหน้ามันแจ๊ะหน้ามันอ่ามาอีกแล้วเหรอมึงจะเอาชา เอาบ่อเอาบ่อเอาบ่อบ่อยเหลือเกินนะครับซึ่งอันนี้มันเก็บยังไงวะเนี่ย อันนี้ผมไม่รู้นะว่ามันจะเก็บยังไงครับผมลองขุดตรงนี้ดูแล้วกันนะฮะ อ่าไม่รู้อะ อ้าวชิบหาย เราได้ corn มาครับแต่ว่าคืออ่า corn planet รู้สึกว่าเวลาปลูกมันจะขึ้นเองป่าวะรู้สึกว่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะใช่ป่าวะน่าจะใช่แหละเนาะนะครับเฮ้ยผมเก็บก่อนนี่เมื่อกี้ผมขุดตรงนี้ออก รู้สึกว่าเก็บแล้วน่าเราน่าจะเอาไปทำอะไรได้สักอย่างนะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ ใช้ได้ใช้ได้นะฮะโอเคผมการเดินทางของเรายังไม่จบเพียงเท่านี้แน่นอนครับกูเดินไปเนี่ยตอนกลางวันนี้ยังจะมีคลิปปง creeper อีกล่ะ มันจะมีอะไรให้มากมายวะ แม่งเอ้ยช่างมันเถอะนะครับโอเคเจอกันครับอ้าวแกะดำนี่แน่นี่แน่นี่แน่นะครับแล้วก็เอ้ยเกี้ยอะไรลอยบนหัววะเนี่ยนี่นี่นี่เออเป็นไงล่ะ แมงมุมอีกแล้วแมงมุมเหรอแมงมุมนี่ไม่เคยจะกลัวบอกให้อุ้ยเจอแกะเจอแกะเทาเว้ยอุ้ยเจอของนี่ของดีเลยนี่ครับ อ่าเก็บมาแล้วเรียบร้อยผมรู้สึกว่านี้น่าจะเป็นของอะไรสักอย่างเฮ้ยตรงนี้มันน่าเอาไปสร้างบ้าน set home ได้ไหมเนี่ย set home ไม่ได้ชิบหายแล้วที่ตรงนี้แม่งโอ้โหโคตรน่าโดนเลยจริงๆบอกเลยนะฮะแล้วก็อันนี้อะไรวะเนี่ย มันคืออะไรเราจะลองเก็บไปดูเลยฮะ คืออะไรวะ มัสตาร์ด แล้วก็มีต้นอะไรต่างๆนานาซึ่งกูไม่เอาอยู่แล้วนะฮะวัวชอบวัวชอบวัว ชอบวัวชอบวัวนะฮะชอบวัว
ชอบวัว
ชอบกินเนื้อวัวไม่ใช่แต่ในจริงๆแต่ในจริงๆเนี่ยผมไม่ชอบกินเนื้อวัวนะนะครับแต่ในเกมนี้ใช้ได้เอ้ยเจอหัววัวอีกแล้วเย้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูขนแกะกับมีเกียรติแล้ววะมีทั้งหมดหกสิบเอ็ด สิบสองอันแล้วนะครับขาดอีกแค่แปดอันเท่านั้นเองนะฮะเราต้องไปหาก่อนเนี่ยเจอ spider spider เหรอ <laughs> วางสี่อันปะวะอ๋อสี่อันนะครับสี่อันก็ได้แล้วนะฮะนี่ได้อีกนะครับเฮ้ยเป็นไง แปดอันแปดบวกหกสิบสี่ใช่ไหมสิบสี่อันแล้วนะผมอีกหกอันก็ถึงถึงจุดจบของเราแล้วนะฮะถึงชีวิตเรานะฮะ ถึงแบบยังไงดีอะถึงอ่าความเจริญรุ่งเรืองของชีวิตของ Rivth28 เนี่ยเพราะว่าอ่าเราจะได้สิ่งดีๆเข้ามานะครับสิ่งดีๆเฮ้ยเจอแกะอีกแล้วสิ่งดีๆเข้ามาวงเล็บมังด้วยนะครับ เฮ้ยเจอโอ้โหทีนี้เจอแกะก็เจอเยอะเลยว่ะนะครับขาดทีนี้เดียวเท่านั้นเองนะฮะ มาทีนี้แหละนะฮะเฮ้ยเจอเฮ้ยเจอเชือกด้วยเอาไว้จับสัตว์ได้นะฮะผมเดี๋ยวผมจะลองจับสัตว์ดูนะฮะ อืมเนี่ยจับสัตว์กับติดสัตว์นี่คือต่างกันไม่ใช่มึงเข้าใจกูผิดนะแบบ Rivth ยี่แปดมันติดสัตว์อ่ะไม่ใช่เนี่ยติดสัตว์คืออะไรก็คือสัตว์เงี้ยนั่นเองเนี่ยก็คือแบบสัตว์เย็ดกันนะนะแบบมันอยากเย็ดกัน สิบแปดบวกนะถ้าเกิดท่านผู้ชมเอ้ยท่านผู้ชมดูกับผู้ปกครองอยู่ก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นเนื้อหาจริงๆนะฮะเนื้อหาจริงๆตรงไหนวะนะครับโอ้โหนี่โอ้โหอยู่กันเป็นไร่เลยไอ้พวกแกะบ้าเอ้ยนะฮะทีนี้เจอก็เจอกันยาวเลยนะฮะใช้ได้ใช้ได้นะ อืมตีมันตีมันเอาเนื้อเนื้อ เนื้อแกะนี่จริงๆเอาไว้กินก็ได้นะนะฮะเพราะว่ามันย่างสุกแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่โอ้โห มันจะอยู่มึงยิงมึงยิงแกะกูเหรอเฮ้ยทีนี้มันอยู่เยอะเลยว่ะเดี๋ยวผมจะทำลายพวกมันเนี่ย มันเป็นบาปมากๆโอ้แกะน้อยน่าสงสารจุง น่าสงสารจังเลยลูกพ่อ นี่นะ ว่าไงแกะน้อยมาแกะน้อยเตรียมตัวครับแกะกี่ตัวไม่รู้ฆ่าแม่งเลยแล้วก็ข้างบนเอาไม่ใช่หิมะนี่หว่านะฮะโอเคผมเราจะฆ่ามันให้หมดเลยอยู่เป็นฝูงนี่ไงอยู่เป็นฝูงอยู่เป็นฝูงเหรอ
นิสัยไม่ดี
อยู่เป็นฝูงเหรอทำไมจะฆ่าจะฆ่าสู้ด้วยแฮ่ๆอุ้ยเจ็บเนี่ยโอเคเรียบร้อยผมแกะมันก็ไปหมดแล้วปะวะ อ่าผู้รอดตัวสุดท้ายนะฮะ ลาก่อยอุ้ยมันเข้าบล็อกไปอยู่ข้างในด้วย อยู่ข้างในเหรออยู่ข้างในเหรออยู่ข้างในก็โดนไม่มีวันรอดนะครับแล้วก็ต้องกลับ spawn ก่อนนอนคืนนะเพราะว่าอ่า monster มันจะเริ่มโจมตีเราแล้วนะฮะ นี่ไง spider เหรอ อ่าเอา seed ทิ้งไปแล้วกันเพราะเราจะเอาหัวแมงมุมมาเนี่ยสามารถใส่ได้ด้วยเท่เลยนะฮะ ใช้ได้แล้วก็ใส่วัวก็ได้นะครับแต่ว่าเราไม่ใส่ดีกว่าเนาะนะครับโอเคผมจากนั้นเนี่ยผมเราครบแล้วปะครบแล้วนะฮะยี่สิบอันเกินแล้วด้วยนะฮะทัส spawn กลับเลยครับรอสองวิหนึ่งสองกลับเลยแล้วก็มี emerald drop มาด้วยใช้ได้ใช้ได้นะฮะโอเคผมมันก็จะเดินไปส่ง quest ที่เอ่อเอ่อเอ่อ เอ็น พี ซี ตัวไหนวะ ผมจำได้ว่ามันอยู่ในบ้านไหนสักบ้านหนึ่งนี่แหละนะฮะแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าหลังไหนนะครับ รู้สึกว่าจะอยู่ในบริเวณนั้นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองไปดูก่อนนะฮะอ่ะตรงไหนวะที่มันมีบ้านคนเยอะๆเนี่ยตรงไหนวะซุย <laughs> ไม่รู้ดิมั่ววะ ลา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 
ฝั่งนั้นน่ะแหละ
ลา นะครับโอเคผมเดี๋ยวเดี๋ยวรู้สึกว่าจะอยู่แถวนี้นะครับเดี๋ยวเราไปส่ง quest ก่อนเลยกันนะจ๊ะ
ข้างบนคืออะไรอะ
อ่าบอลลูน
สวย
เขาทำเองนะเขาเก่งมาละ <laughs> เจอคนอื่นเขากูบอกทำเองโอ้ยบ้าเอ้ย มีกล่องด้วยเนี่ยซึ่งกล่องมันก็ทำอะไรไม่ได้นะฮะ บ้านนี้บ่วะ ผมไม่แน่ใจนะว่ามันอยู่บ้านไหนนะครับ โอเคเดี๋ยวผมหาหาส่ง quest เสร็จ ก็ไปดู warp zone อีกรอบนึงแล้วก็จบคลิปประมาณนี้ก่อนนะ
ขึ้นบอลลูน
ขึ้นทำไมล่ะเขาไม่ขึ้นอ่ะ
ขึ้น
ไม่
ขึ้น
ไม่
ตลก
ไม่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 มันเขากลัวความสูงสูงจังเลย <laughs> นะครับโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวส่ง quest ตรงไหนวะอ๋อทางนี้ทางนี้เว้ยนะครับเห็นไหมพันตี้กลัวเนื้อแกะมาให้แล้วไอ้ขนแกะมาให้แล้วฟุบเอาไปมีอีกเหรอ Milk bucket to pantry รอบนี้ช่วยไปหาถังนมวัวมาให้หน่อยสักสิบห้าถังโอ้โหแล้วกูต้องใช้ มึงนี่เรื่องเยอะนะ เรื่องเยอะไปไหนวะเนี่ยก็คือแบบว่าสำหรับคนที่แบบตั้งใจทำ quest จริงๆนะเว้ยแต่ว่าผมไม่ได้อะไรขนาดนี้นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับ quest นี้นะครับ ซึ่งผมก็ต้องไปหาถังน้ำมาให้มันอีกอะ แล้วเราต้องไปหาอ่าเหล็กสามสิบห้าคูณสามนี่ก็ห้า ห้าสามสิบห้า สิบ สามสิบ สี่สิบห้าอันนะฮะเหล็กสี่สิบห้ารู้สึกว่าจะประมาณนี้นะนะครับ
อุ้ย
Buy Home Zone นะครับ Nether นะครับ พี วี พี Lobby Market Weapon เดี๋ยวเราจะไปดูอ่า Market Weapon แล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปดูอ่าหมู่บ้านดีเบซีจะกัดหูทำไมล่ะเออเตี้ยน้อยนี่นะฮะอันนี้อะไรวะเนี่ยเอาเกมมาแลกแลกของต่างๆที่ไว้ตีบงตีบวกนี่ก็จะเป็นชุดต่างๆมากมายนะก็สามารถมาเลือกซื้อกันได้นะฮะ อันนี้อะไรเนี่ย กฎการตลาด GreenCraft ครับผมเนี่ยห้ามตัดราคาราคาของที่ห้ามห้ามขายตัดกันนะครับ gemstone ชิ้นละ หมื่นสองพัน ถึง หมื่นห้าพัน นะครับสามารถขายอย่างนี้ได้นะฮะ ราคานี้นะ หมื่นสองพัน แต่ว่าไม่เกิน หมื่นห้าพัน ขาย cash ฟองละ หมื่นหนึ่งนะฮะอาหารปกติชุดหนึ่งหกสิบสี่ชิ้น สองร้อยถึงสามร้อย จี พี นะครับไม่เกินขายสองร้อยได้นะครับแต่ว่าไม่เกินสามร้อยเนี่ยโอ้โหนี่อะไรวะเนี่ย ไอ้ยา buy สิบหก อี เอ สี่ร้อย จี พี นี่ก็คือร้านค้าของคนต่างๆมากมายนะครับ ไม่สามารถทุบได้นะนะครับตรงนี้ก็สามารถมาตั้งลงตั้งร้านค้าได้นะครับ Market by Player พ่อค้าแม่ค้าคนไหนขายของสิบชิ้นขึ้นไปรับไปเลยชุดเซ็ตคนขายของหน้าใหม่ A นะครับพ่อค้าแม่ค้าคนไหนขายของยี่สิบสองชิ้นขึ้นไปรับไปเลยชุดเซ็ตคนขายของหน้าใหม่ S นะครับจะได้รับของมาของขวัญภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงใน Ender Chest นะฮะอ๋อใช้ได้นี่ครับ ก็ผมไม่รู้ว่าจะสร้างบ้านยังไงนะผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ รู้สึกว่าจะต้องติดต่อแอดมินนะฮะรู้สึกว่าจะเป็นอย่างนั้นนะอ๋อคือมันมี home zone ให้ขายเว้ยเห็นไหมทางนี้สามารถเป็นโซนขายของได้นะครับซึ่งก็มีคนซื้อไปแล้วด้วยนะครับ ทำไมชี้อะไรชี้อะไรเตี้ยน้อยนะครับโอเคผมเราจะกลับ spawn เพื่อไปดู warp ต่อไปกันเลยนะครับขอกินก่อนโอ้ยังไม่ทันกินหมดเลยแม่ง warp มาแล้วนะฮะโอเคผมท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะขึ้นบอลลูนไปอีกรอบหนึ่งนะฮะ วิ่งมาวิ่งไป เยอะนะครับ ก็คือ quest เนี่ยที่ที่เกิดที่ผมทำไปเมื่อกี้นะครับก็คือท่านผู้ชมเข้ามาเล่นเนี่ยก็ต้องทำ quest ที่ผมทำเมื่อสักครู่นี้นะครับก็ต้องทำให้มันเสร็จไปก่อนนะครับ ถึงจะไปทำ quest อื่นๆได้นะฮะโอเคทำไมเข้าไม่ได้วะอ๋อตรงนี้นะครับที่ต่อไปที่เราจะไปก็คือ Green Crafter เมืองที่ถูกสร้างโดยผู้เล่นนะครับโอเคเข้าไป ไม่มีอะวะทำไมเข้าไม่ได้ อันนี้ก็ได้ ก็เข้าไม่ได้อีกอ่าไปไหนดี เราไปอ่า พี วี พี Lobby แล้วกันมาสำหรับตีโบนี่คือผมเคยไปแล้วนะฮะไป พี วี พี Lobby นะฮะ Master วี ไอ พี โอ เด พี วี พี Exchange นะครับ โอเคผมจะเข้า พี วี พี เลยนะฮะอันนี้ก็คือ Top พี วี พี เนี่ยโอ้โหค่าห้าร้อยคน มึงค่ายังไงวะเนี่ยนะครับก็คือจะเป็นอ่าเป็นแบบนี้ล้วนๆเลยนะครับ แต่ว่าจุดเกิดเนี่ยจะต่างกันไปทั่วๆนะฮะก็สามารถมา fight กันได้นะครับสำหรับคนที่มีของโหดเนี่ยก็มาเจอกับผมได้ ผมบอกเลยเนี่ยโอเคผมก็ประมาณนี้ด้วยกันสำหรับเซิร์ฟเวอร์ GreenCraft Network เนี่ย GreenCraft Network เนาะโอเคผมก็สำหรับวันนี้เนี่ยไม่มีอะไรแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวีดัสสวัสดีโจครับผมขอบคุณที่รับชมนะฮะแหมสวัสดีดิ
สวัสดี
ค่ะ
ค่ะ
<laughs> โอเคผมเจอกันครับ